สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ มาพบกับ Jumbunja หงเวียงจันทร์บน Facebook Live ส่วนตัวนะคะ ทุกคนสวัสดีวันพุธสีเขียวมากับไดโนเสาร์นะคะ มากับไดโนเสาร์นะ ทุกคนหกโมงยี่สิบนาทีนะคะ มาเจอกับ Jumbunja เช้านี้เช้าหน่อยเลย เพราะว่าเดี๋ยวเช้านี้จ๋าจะพาพ่อไปคุณหมอนัดตรวจนะคะ ทุกคนพาพ่อไปหาหมอนะคะ ทุกคนตรวจประจำปีตอนนี้เขานัดอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนเกือบสี่เดือนนะคะ ทุกคนนะเออเดี๋ยวเราก็มาเติมพลังงานให้กับร่างกายของเราก่อนเลยนะคะ ทุกคนค่ะ จ๋าจะลืมโปรตีนนะคะ ทุกคนจ๋าจะลืมโปรตีน เดี๋ยวกินโปรตีนไปก่อนเลยนะคะ มาเติมพลังงานให้ตัวเองก่อนนะ มาบอกรักตัวเองนะคะ ทุกคนเราจะต้องเออดูแลพ่อนะคะ ดูแลพ่อพาพ่อไปหาหมอนะคะ เราจะต้องมีร่างกายมีจิตใจเตรียมความพร้อมเตรียมพลังงานนะคะ ทุกคนเพื่อจะได้ปฏิบัติปฏิบัติภารกิจวันนี้ให้มันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ วันนี้จ๋าจะมาบอกเกี่ยวกับประโยชน์ของโปรตีนด้วยนะคะเพื่อนๆนะ ทักทายตอนเช้านะคะ วันนี้มาเช้าเลยนะคะ ทุกคนสวัสดีคนดูสามล้านคนดูเลยนะคะ ต้องดูแลร่างกายตัวเองให้แข็งแรงก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะน้องบุ๋มสวัสดีค่ะ นี่เพื่อนๆทุกคนจ๋าก็เหมือนเดิมกินคอลลาเจนนะคะคอลลาเจน สวัสดีค่ะเช้ามากวันนี้พาคุณพ่อไปหาหมอค่ะ เลยมาแวะทักทายกับเพื่อนๆก่อนนะคะ น้องแพทสวัสดีค่ะ เติมพลังงานให้ตัวเองก่อนนะจ๊ะ ลุกขึ้นมาบอกรักตัวเองยังสวัสดีค่ะนะ ฉันรัก ฉันโชคดีที่สุด ฉันขายดีที่สุดทุกคนไป สั่งจิตตัวเอง ฉันโชคดีที่สุด ฉันขายดีที่สุด ฉันคือแม่เหล็กดูดเงินขนาดใหญ่ นะคะ ทุกคนพูดไปเลยพูดดึงดูดแต่สิ่งดีๆนะคะ ดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดเงิน ดึงดูดคนดีนะคะ น้องแพทพูดไปเลย ได้แน่นอนนะคะ ได้จริงๆนะคะ ฉันทำได้นะคะ ฉันทำได้ ฉันขายดี ทุกคนพูดไปเหอะ แล้วก็ฉันสวยที่สุด ฉันหุ่นดีที่สุด แล้วมันจะมันจะทำได้ทุกคนค่ะ เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้สวย ไม่ได้ไม่ได้หุ่นดูดีขนาดนี้หรอก เป็นอีหมู เป็นอีดำนะคะ ใหญ่มากจริงๆนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะ ทุกๆอย่างนะคะ ทุกๆอย่างพัฒนานะคะ เราทำได้นะคะ ทุกคนเราทำได้ เมื่อเราหาตัวช่วยที่มันดีๆ เลือกตัวช่วยที่มัน กินแล้วมันไปทิศทางเดียวกับเราอ่ะทุกคนนะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ทุกคนนะ ได้สุขภาพที่ดี ได้หุ่นที่เปลี่ยนไปนะคะ ทุกคนแล้วก็มีรายได้ง่ายๆอยู่บ้านกับครอบครัวได้กินข้าวกับครอบครัวและช่วงนี้โควิดทุกคน ช่วงนี้โควิดโบต้าพีกู้วิกฤตตอบโจทย์นะคะทำงานง่ายๆที่บ้านแค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะเพื่อนๆนะ เออแต่มันก็ต้องมีต้องมีเน็ตต้องมี ไวไฟ ด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ โอ้โหหอมมากเลยนะคะหอมมากเลยเนี่ยแต่ว่ากินที่มาเช้าอ่ะเพราะว่ากินปุ๊บอ่ะเออมันจะต้องนั่งห้องน้ำมาเข้าห้องน้ำก่อนนะคะทุกคนเพราะไม่งั้นถ้าไปโรงพยาบาลเนี่ยคนมันเยอะแล้วก็ไม่อยากเข้าห้องน้ำที่โรงพยาบาลนะคะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมเนี่ยประโยชน์ของโปรตีนอะที่จ๋ากินทุกๆวันเลยนะคะประโยชน์ของโปรตีนที่มากกว่าการสร้างกล้ามเนื้อหลายคนต่างรู้ดีว่าโปรตีนมีส่วนช่วยสร้างกล้ามเนื้อทุกคนแต่แต่แท้ที่จริงแล้วอ่ะ สารอาหารชนิดนี้ยังมีประโยชน์อีกมากเลยนะคะทุกคนยังมีประโยชน์อีกมากโปรตีนเป็นสารอาหารที่มีความจำเป็นมากๆต่อร่างกายของเรานะคะทุกคนไม่ใช่กับนักกีฬาเท่านั้นนะทุกคนทุกๆคนต้องการโปรตีนนะคะเมื่อเรากินโปรตีนถึงกินโปรตีนที่ดีร่างกายเราก็จะดีและแข็งแรงตามไปด้วยนะคะทุกคนค่ะและอีกข้อ ข้อที่สองเลยก็จะคือช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ย ทำงานได้เป็นปกติเพราะว่าในกรดอะมิโนในโปรตีนถั่วเนี่ยนะคะทุกคนมีส่วนช่วยเสริมสร้างฮอร์โมนนะคะช่วยสร้างฮอร์โมนในเม็ดม่วงๆเนี่ยมีผงถั่วข้างในสีสีถั่วเขียวถั่วขาวถั่วดำและถั่วแดงและเปลือกแคปซูลนี่คือทำจากข้าวเหนียวนะคะทุกคนนี่คือโปรตีนธัญพืชที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนที่จ๋าได้ตัดสินใจเลือกแล้วนะคะเออได้ตัดสินใจเลือกแล้วเจ็ดเดือนที่เอาเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันกินใช้ทุกคนกินเองใช้เองนะคะแล้วก็กินแล้วออกกำลังกายกินแล้วออกกำลังกายดื่มน้ำเยอะๆทุกคนเลือกกินอาหารที่เป็นนะคะเลือกกินอาหารที่เป็นแค่มีวินัยสิบนาทีขึ้นไปคุณก็มีหุ่นที่เปลี่ยนใส่ชุดกลับมาใส่เสื้อผ้าชุดเดิม เปลี่ยนไซส์ยกตู้เนี่ยเปลี่ยนหุ่นหมีเป็นหุ่นปังด้วย นี่เลยนะคะเม็ดเล็กๆนี่เลยทุกคนเซลล์ดีผิวดีนะผมด้วยผมดีด้วยเล็บผิว ลดเล็บผิวแข็งแรงนะคะทุกคนนะคะสุดยอดมากๆเลยนะ ตัวนี้มันจะช่วยสร้างเอนไซม์ภูมิคุ้มกันและโปรตีนยังมีส่วนช่วยรักษาปริมาณน้ำในเซลล์และเลือดของเราให้อยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะนะคะทุกคนสุดยอดนะคะ เดี๋ยวจ๋ากินโปรตีนก่อนเดี๋ยวมันจะเย็นนะคะทุกคนกาแฟ ที่จ๋าใส่ไปเมื่อกี้ตัวนี้นะคะคอลลาเจนเอนไซม์ตัวนี้บำรุงถึงบำรุงถึงระดับเซลล์นะคะระดับเซลล์ผิวเลยนะคะทุกคนผิวสวยใสขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะรูขุมขนตื้นกระชับนะคะทุกคนหน้าตาเราจะเรียบเนียนนะคะแต่งหน้าเนี่ยสวยคงอยู่ได้ทั้งวันนะคะทุกคนผม ไม่เปราะนะคะ ไม่ขาดหลุดร่วง ลดลดมันดีขึ้นอะทุกคนนะคะ ดีขึ้น ลูกผมเนี่ยมันก็จะขึ้นมานะคะ เล็บแข็งแรงนะคะ ทุกคนเล็บแข็งแรงสุดยอดมากๆเลยนะ จากที่เล็บเปราะเพราะชอบทาเล็บ เป็นคนที่ชอบทาเล็บ ทุกวันนี้หยุดทาเล็บนะคะ ทุกคนหยุดทาเล็บ แล้วเล็บมัน เหลือง เล็บมันเหลืองนะคะจ๋าได้โปรตีน ได้โปรตีน ได้คอลลาเจน เข้าไปเสริมสร้างเซลล์ต่างๆในร่างกายของเรา เซลล์ต่างๆในร่างกายของเราแข็งแรง ทุกส่วนในร่างกายของเราก็แข็งแรงและ สวยสุขภาพดีนะคะ ทุกคนนะ ยั่วๆเพื่อนๆทุกคนแต่เช้าเลยนะคะ แก้วนี้ผิว ผิวสวยนะคะ ผิวสวยแล้วก็กาแฟ กาแฟซองนี้เพื่อนๆค่ะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมัน ไม่มีไขมันทราน ไขมันทรานคือไขมันเลวที่ร่างกายเราไม่ต้องการ และเมื่อเรากินเข้าไปเยอะๆ มันก็จะสะสมทำให้เรา เกิดโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคมะเร็งนะคะ เพื่อนๆทุกคน ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมัน หนึ่งซองแค่ สี่สิบห้า แคลอรี่นะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ น่ะ แล้วโปรตีนที่จ๋ากินไปเมื่อกี้เม็ดสีม่วง เขายังช่วยทดแทนมวลกล้ามเนื้อที่เราสูญเสียไประหว่างที่เราออกกำลังกาย หรือระหว่างที่เราขยับทุกคนนะ เป็นเตาเผาที่ดีมากๆนะคะ เป็นเตาเผาที่ดีมากๆ จะช่วยให้เรามีพลังงาน มีเป็นขุมพลังงานที่ดีนะคะช่วยลดความอ่อนล้าอ่อนเพลีย ที่จ๋าต้องลุกมากินตอนเช้า เพราะเมื่อคืนก็นอนประมาณตีสองนะคะ ทุกคนนะ เราจะเช้ามาเราจะรู้สึกอ่อนล้าอ่อนเพลียมันไม่สดชื่น เออ ก็ได้ตัวช่วยที่กินไปเมื่อกี้สามแคปซูลนะคะ ทุกคน คราวนี้ดีดทั้งวันนะคะ ทุกคนดีดทั้งวันเราจะมีพลังมีความสดชื่นในการปฏิบัติภารกิจในเช้าวันนี้ให้มันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ เพื่อนๆนะ <coughs> มันจะสำลักเอานะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะ และข้อที่สามเลย โอ้โห ตัวนี้คือเขาจะช่วยให้เราออกกำลังกายได้นาน คือเป็นตัวช่วยขับเคลื่อนในการออกกำลังกาย จากจ๋าคนที่ขี้เกียจออกกำลังกาย ทุกคนเคยไหม ปูเสื่อโยคะเสร็จ หยิบโทรศัพท์มา ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่มาเปิดคลิปใน YouTube แล้วออกตามนะ ถ้าเมื่อก่อนนะ นอนเล่นโทรศัพท์ เออ ไปครึ่งชั่วโมงออกจริงๆ ห้านาที <laughs> สุดยอด สุดยอดนะคะ ทุกคนออกจริงๆแค่ห้านาทีนะคะ ตัวเนี้ยมันจะช่วยให้เราออกกำลังกายได้นานขึ้น แล้วก็โปรตีนมีหน้าที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อของเราให้แข็งแรงให้ฟิตเฟิร์มกระชับนะคะ ระหว่างที่เราออกกำลังกายเขาจะเป็นตัวช่วยในการเผาผลาญที่ดีมากๆเลย เขาจะช่วยดึงไขมันเซลลูไลท์ที่เกาะตามต้นแขนต้นขาของเรานะคะ ทุกคนจะออกกำลังกายเน้น weight training นะคะ ทุกคนที่ถ่ายรูปเมื่อวาน ลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องยากทุกคนนอนให้พอเลือกกินอาหารที่เป็นและกินโปรตีนให้ถึงนะคะ ทุกคนเลือกกินอาหารที่ดีนอนให้พอและกินโปรตีนถึงที่สำคัญอยากให้งด ลดน้ำตาลลดหวานนะคะลดน้ำตาลลดหวานเราจะมีหุ่นที่ผอมเพรียวนะคะทุกคนมันจะมันจะไม่บวมนะคะถึงจะยังน้ำหนักเยอะอยู่แต่ตัวเรามันจะลีนนะคะตัวเรามันจะลีนไม่บวมไม่ฉุนะคะทุกคนมันจะดูลีนดูสวยเวลาเราใส่เสื้อผ้ามันจะไม่มีเนื้อปลิ้นเนื้อโผล่มานะคะเพื่อนๆนะนอกจากนี้แล้วเนี่ยเขาช่วยทำให้เราหุ่นดีใช่ไหมโปรตีนช่วยทำให้เราหุ่นดีถ้าเรากินแล้วเราปฏิบัติตามคำแนะนำของตัวแทนจำหน่ายทุกคนนะคะทุกคนแนะนำเพื่อนๆให้กินแล้วออกกำลังกายนะคะส่วนใครๆที่ออกกำลังกายอยู่แล้วอ่ะเออกำลังมองหาตัวช่วยดีๆเสริมสร้างกล้ามเนื้อระหว่างที่เราออกกำลังกายนะคะทุกคนนะมาสร้างกล้ามเนื้อกันกล้ามเนื้อมาไขมันกระเด็นนะคะ เนื่องจากโปรตีนของเราอ่ะทำให้อิ่มท้องมากกว่าคาร์โบเอ่อมากกว่าโปรตีนสัตว์ทุกคนเอ้ยมากกว่าคาร์โบไฮเดรตและไขมันและมีประโยชน์มากๆเลยทุกคนแต่สำหรับใครที่แบบ กินโปรตีนหยาบทุกคนก็จะเป็น อกไก่ ไข่ไก่เนื้อปลาเงี้ยก็โอเคนะคะทุกคนแต่ถ้าเราหาเราไม่มีเวลาหาทุกคนเราไม่มีเวลาหาแล้วเราจะกินไข่ไก่วันละแปดเก้าลูกอย่างเงี้ยเลยแล้วเราจะกินอกไก่นึ่งอกไก่บดวันละหนึ่งโลอย่างเงี้ยทุกคนนะคะมันก็จะเป็นการยุ่งยากถ้าถ้าเกิดใครแบบมีเวลาเร่งรีบนะคะตัวนี้พกพาสะดวกพกพาง่ายนะคะทุกคนมาในรูปแบบแคปซูลนะคะทุกคนนะมาในรูปแบบแคปซูลไม่ต้องเทไม่ต้องเช็คแล้วก็ คือแกะมาหยิบใส่ปากได้เลยทุกคนแกะมาหยิบใส่ปากดื่มน้ำตามมากๆนะคะทุกคนภายในห้านาทีร่างกายเราสามารถนำไปใช้ดูดซึมได้ทันทีเลยนะคะทุกคนนะเขาสกัดมาด้วยระบบไฮโดรไลซิสเลยนะคะทุกคนระบบไฮโดรไลซ์นะคะมาในรูปแบบเป็นกรดอะมิโนนะคะทุกคนเมื่อกินเข้าไปร่างกายสามารถดูดซึมทันทีเลยนะคะทุกคนเนี่ยจ๋าก็กินมาเจ็ดเดือนนะคะกินมาเจ็ดเดือนออกกำลังกายทุกคนตอนแรกเลยนะคะเราตั้งเป้าหมายไว้ทุกคนตั้งเป้าหมายไว้จะไม่ตั้งทีเดียวหรอกว่าฉันจะต้องลงสิบกิโลลงยี่สิบกิโลจะไม่ตั้งอย่างนั้นทุกคนเราจะลดแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปจ๋าก็ตั้งไว้แค่ ห้ากิโลก่อน สองสาม เดือนเนี่ยฉันจะต้องลงให้ได้ห้ากิโลทุกคน ได้นะคะแล้วก็ลดแบบไม่ตึงไม่เครียดนะคะลดแบบไม่ตึงไม่เครียด ค่อยๆลด ลดแบบมีความสุขตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ลดแบบแบบมีความสุขลูกค้า confirm เลยว่าถ้าใครสนใจโปรตีนพี่จ๋าต้องลดแบบมีความสุข วันนั้นต้องต้องขอบคุณนะคะต้องขอบคุณน้องเขาก็ประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักแบบมีความสุขนะคะไม่เสื่อมไม่โทรมนะคะไม่เสื่อมไม่โทรมร่างกายไม่โทรมหน้าตาผิวพรรณไม่ไม่โทรมนะคะทุกคนนะต้องโปรตีนเลยนะคะเพื่อนๆทุกคนดื่มน้ำตามเยอะๆน้ำก็จะช่วยระบบเผาผลาญเราดีขึ้นแล้วก็ผิวสวยใสขึ้นนะคะสุดยอดนะคะสุดยอดทุกคนค่ะ เพื่อนๆน้องๆหลายคนถามมาว่า พี่จ๋าออกกำลังกายแบบไหนบ้าง ลูกค้าจ๋าทุกคนจ๋าก็จะส่งคลิปออกกำลังกายให้เลยนะคะ ทุกคนจะส่งคลิปออกกำลังกายให้เลยก็จะติดตามว่าเอออาทิตย์หนึ่งไปแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ เสื้อผ้าหลวมยังนะคะ เสื้อผ้าหลวมยังลูกน้องๆหลายๆคนน่ารักมากๆเลยนะคะ น้องๆหลายๆคนน่ารักมากเลย ไม่ซีเรียสนะคะ ไม่ซีเรียสในการลดน้ำหนัก สวัสดีค่ะน้องส้ม สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ น้องส้ม ใครที่เข้ามาดูและผ่านมาเจอในไลฟ์เนี้ยนะคะ ทุกคนวันนี้เฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะ ทุกคนนะ <laughs> รวยๆนะคะ สวัสดีค่ะน้องส้ม สวัสดีค่ะ ก็เนี่ยคือด้วยมันที่ง่ายพกพาสะดวกทุกคนนะ เติมพลังงานแบบ เป็นเม็ดอะเป็นแคปซูลอะทุกคนมันง่ายมันง่ายมากๆ แล้วก็คือมันย่อยทันทีเพราะมันย่อยมาแล้วอะทุกคนนะ ร่างกายเราเอออย่างโรคกรดไหลย้อนย่อยยากนะคะ ทุกคนตัวนี้คือ สร้างมาแบบตอบรับดีมากๆนะคะ ตอบโจทย์ทุกคนตอบโจทย์ดีมากๆเลยนะคะ <laughs> รวยๆค่ะน้องส้มรวยๆค่ะนะคะรวยๆรวยๆนะจ๊ะ จ๋าก็กินแค่แค่แค่คู่นี้นะคะ ทุกคนกินแค่คู่นี้อย่างคอลลาเจนอย่างคอลลาเจนเนี่ยก็ก็เนี่ยเพิ่งจะเป็นเซตที่สามนะคะเพิ่งจะเป็นเซตที่สามวันนี้ไม่ได้ชงให้ลูกค้ากิติมศักดิ์กินนะคะ เพราะว่าคุณหมอสั่งงดน้ำนะงดน้ำงดอาหารนะคะ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวหลังจากจบไลฟ์ก็จะออกไปแล้วนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะ เดี๋ยวเขาจะหิวข้าวก็ต้องพาเขาไปเจาะเลือดก่อนนะคะ เดี๋ยวพ่อจะหิวข้าว พาพ่อไปเจาะเลือดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะหาอะไรกินนะ คงจะห่อข้าวไปกินและกินในรถนะคะ ทุกคนว่าไปโรงพยาบาลมันก็เสี่ยงนะคะ ทุกคนเนาะ ช่วงนี้ช่วงนี้โควิดน่ากลัวโควิดรุนแรงมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะ ก็เนี่ย ถ้าเราอยากผอมอ่ะเราลดความเครียดโบต้าพีทานดีทุกตัวใช่เลยค่ะ น้องส้มขอบคุณน้องส้มมากๆที่เข้ามา confirm การันตีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ น้องส้มนะคะ น้องส้มนี่คือโอ้หุ่น firm มากๆทุกคนขายดีมากๆ น้องส้มนะคะ จะใช้เคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะ จะใช้เคล็ดลับง่ายๆไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนัก การใช้ชีวิต การทำอะไรทำงานอย่างเงี้ยทุกคนนะ จะตั้งเป้าหมายจ๋าจะตั้งเป้าหมายไว้ให้ชัดเจน แล้วจ๋าจะเดินไปให้ถึง ค่อยๆเดิน แล้วจ๋าไม่รีบด้วยนะคะ ทุกคนค่อยๆเดิน เราไม่เอาตัวเองไปเปรียบกับใครนะคะ เราไม่เอาตัวเองไปเปรียบกับใคร เราแค่มอง มองเขาเป็นตัวอย่างเห็นเขาได้ดี เราสรรเสริญเราโอ้ยเขาเก่งจัง และเราพยายามเอาตัวเราเองเนี่ยเข้าไปคลุกคลีกับคนที่เขาสำเร็จทุกคน เราทำย้ำๆซ้ำๆทำสม่ำเสมอนะคะทำสม่ำเสมอสักวันหนึ่งมันก็จะสำเร็จนะคะ ทุกคน มุ่งมั่นทุ่มเท เออ มุ่งมั่นทุ่มเทไม่ย่อท้อนะคะ ต่อเป้าหมายที่ตั้งไว้ พ่อลงมาแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ดำเนินการอย่างแน่วแน่ แล้วก็ทำไปซ้ำๆ มันสำเร็จแน่นอนนะคะ ทุกคนนะ รักรักตัวเองอะทุกคนรักตัวเองนะคะ มอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ ทุกคนจิตใจเราอะต้องเข้มแข็งนะคะ จิตใจเราต้องเข้มแข็ง เราจะได้ดูแลลูกเรา เราจะไม่มีลูกหรอกแต่บอกหลายๆคน ดูแลลูกดูแลพ่อ ดูแลแม่ ดูแลตัวเองนะคะ ดูแลคนในครอบครัวของเรานะคะ ทุกคนนะ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ ทุกคนกินแล้วขยับร่างกายออกกำลังกายนะคะ ทุกคนค่ะโอเคค่ะสำหรับเช้านี้นะคะ ก็มาเจอกันในไลฟ์สั้นๆเลยนะคะ ทุกคนเนื่องจากภารกิจเช้านี้เร่งรีบนะคะ คุณได้หุ่นได้ผิวดีไปพร้อมๆกันค่ะ มีน้องที่ทำงานทักว่าผิวหนูดีขึ้นมาก ไม่เหมือนคนสามสิบเจ็ดเลย ปลื้มโหน้องส้มสามสิบเจ็ดแล้วเหรอเนี่ย พี่นึกว่ายี่สิบ ยี่สิบห้าอย่างเงี้ยน้องส้มน้องส้มสวยจริงน้องส้มตัวเล็กและขาวมากๆเลยโอ้ยเคยมีรูป before ที่น้องส้มถ่ายคู่กับทุเรียนอะตอนนั้นคือใหญ่มากๆ ตอนนี้น้องตัวเล็กและลีนมากๆเลยนะคะ สุดยอดอุไรวันซับอเนกนะคะเพื่อนๆทุกคนนะสุดยอดอีกคนคนนี้ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะเพื่อนๆทุกคนโอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ